มาม่าบ่นี่
กินไปก่อน
เอามา
เออ เพิ่งสั่งมายังมากิน
เออนี่เห็นบ่นี่ได้พอดีเลยลงเขานี่ล่ะ
โอ้นิ่ม ปิด
เอากันไกรใส่กอดน้ำ
ไอเมียน่ะ เนี่ยโอ้ได้เลย
แม่ที่เราจะไปเมื่อกันไอ้เนี่ยจะไม่เอาไปทั้งตัวทั้ง
ชื่อสิรถ
สีถาม
โอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม แม่ละบัด เอาผู้เดินกิน
เอาลูกไม่ที
เกือบตั้งแต่ได้นะ
เกือบคีบ
คนละเส้นไปเส้นมันเราไปกินวักใช่กัน กินยากอีก กินยากอีกต่อไปอีก
ใส่ ตัดเข็มออกจากสูตร
ห่อนี่บัน
บ่าย 3:30
เดี๋ยวทำกลางไม่ต่อไปอีก
ที่เราใส่ฟันไหมคะ หรือว่าถอดเลย
กินแล้ว เอาเป็นลูกเสือหน่อย
ไม่เขาเห็นหัวนม
อันนั้นนี่
<laughs>
คุณยายได้อะไร มันเล็กไปอันนี้นะอะไรครับ
ใส่
เลือดอันนี้คือ
ปัญหาหิวเขานะคะ
น่าจะ
ขอยอดได้ที่บัญชีข้างล่างเลยนะคะ ทุกคน คนละบัญชีกับซื้อบัตรนะคะ
ติดไม่ติดถ้าไม่ได้
ฮัลโหล แคน
กินน้อยเดียวกับเบิ้งดู
เอา
นิดหน่อยนิดหน่อย
จับไปนะลูก
ไม่เป็นไรลูกหนูใส่ไงหนูก็สวยเพราะหนูเป็นคนสวย มันไม่มีคำว่าไม่สุภาพลูกสำหรับหนูหนูเดินมาเฉยหนูก็ดูสวยแล้วหนูสุภาพอยู่แล้วเพราะหน้าหนูเป็นคนที่หน้านิ่ง ใช่ใช่
สอง
ต้องโทรหาว่าฉันอยู่ไหน
นี่
ที่เขาไปว่า โทรหาใครกันไหนฉันอยู่ในกอดคู่เบี้ยงคู่นางคู่แม่คู่อิ๋ว
เชื่อมือถือ
กันหาหิว พอหนูบ่ได้ไปนี่หนูสินอน
ไปนอนน่ะเอามือถือพอ ไปพอเอาไป
สายทำงานเหรอ
ฮะ
เออ
ไม่ได้ไปเอาใส่กระเป๋าไปน้ำ
นายจะมา
เอาไปไหมฝาแม่ไม่เอาไปใช่ไหม
นายจะมา
เอานายจะ
บ่ทายหรอกเว้ยบ่อยากมึง
หนูบ่ไหวแล้วหนูสิตุยแล้ว อีหลาเมื่อยเขา
วันนี้นางแกวอยู่ที่นครชัยแอร์เมื่อคืนเนี่ยแม่ไปถามหนูเตรียมขึ้นก็ไม่ได้มาก
เดี๋ยวตั้ง
เอาของไว้นี่แหละไม่หายแล้วเนาะ
แม่ก็เลยออกมาก่อนแบบพูดเขาไปเรียกภาษาเขาเลยเอาแม่
มีกล้องอยู่
มาส่งบอสใส่
กล้องจะหายไปก็ตามไม่ได้
มีกล้องอยู่
ไปไว้รถก่อนก็ได้
มันพูดถึงมันถูกด้วยกัน
มาใส่ในสองสินเส้นกัน
ผมจูงเอาอันนี้เป็นเรื่องของงานที่แข็งเขาก็
พระเวทก็เป็นเค็งเค็ง พระเวทเป็นเค็งเค็ง
ตายแล้วเป็นไปแล้วเหมือน
ฟังไว้เลยพานที
จะเอารถไปใช่ไหม น้องเอารถไป
น้ำรถหนูรถเข้าเราต้องออกไป คนละไม่ไปรวม ไปลูก
ป้ามีแต่บอกทัว ปลากระเพรา
เดี๋ยวกีบไม่ก็ได้
กันนะชาลีคือคนเดียวกันหรือว่ากันนะกับชาลีคนละคน
อันนั้นกระถางชาลี
ติดคนเลย
ว่า
ทีนี้คือยาไป
ใส่เกือบน้อยสีชมพู
ยาไปอยู่ในนั้น
ไง ใส่เกือบแบบที่เราใส่เลยสีชมพู
อ๋อต่อ ถ้ากินอะไรบ้างเรากินอะไร
เจ็ดสีเข้ากัน
ใหญ่ร่วงเข้ากัน เอากระดูกอ่อนไหม สี่โครงไหม
น้ำไม่ทันเข้านะ
เจ้าเลยกิน
ข้างล่างที่
อาจจะมีประมาณอีกคนหนึ่งเนาะกังฟูเนาะ
เอาเลย
เอ้าแม่มันที่ไม่ถูกไม่ไม่ ที่เป็นตัวผู้ กังฟูเลยเป็นยัง เป็นลิง
ซี่โครงมันหมู
น้องที่ไหนแต่กินไปจากหรอ เจ๊บ้านเจ๊
ผู้บาดก็เป็นหลักหนีเขาหรอก ไปละทาง
นี่ละตัวสาวโอ้ยเดี๋ยวตัวสาว
แม่มันถึงมือช่วงของพวกเรา นั่นแหละ ไม่นานแล้ว มีคนหิว เริ่มหมดแล้วหรอ
ไม่เป็นไรครับกินแล้ว จะได้ไม่เหนื่อย ไม่ได้กินข้าว
เบ็ดตีเราบ่ลูก
ก็สวยแท้คุณแม่จะว่าคุณแม่
เพิ่นจ้างหมอลำ ไอ้อุ้มมาไปไอ้อุ้มมายังเนี่ย
จะไปยางเฮ็ดจะได้เพราะ
ฮ้อนนั่นแหล้วฮ้อนก็สิฮ้อนตัว อันได้ล็อกรถบ่
ในทางอุ้มยังมันอยู่ไปอันนั้นน่ะแม่
เออ
รถเนี่ย
รถตู้ไหม
บอก
ฮะ เปิดให้แน่จะไปเอาของครอบผม
แบกหมด
เจ๊เสียวะ
เก็บไว้ขั้วได้ลูกกินแล้วไปเก็บไว้ข้างน้ำขั้ว มึงเจ้ายังมึงเจ้ายังนะ ผมก็อยู่รถพุ่นเนี่ยผมก็อยู่รถ
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูช่องอื่นไลฟ์นะคะ จะมีคนไลฟ์ให้ดูอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ